นิ้วเป็น 9 สะโพกล่าง 9.1 สะโพกล่างลูกค้าเท่าไหร่สักนี่ คือวาดเอาไว้แล้ว สีไม่ค่อยชัดมองไม่เห็น ดูลายผ้าไปก่อน ลายผ้าสวยๆ แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปจ้ะ ขอบคุณ ยาวสัก 12 ขีดเส้น ก็ตีเส้น เท่ากับ 8 8 บวกอีก 1 ทักทายยามเช้าเด้อ วันนี้จะตัดผ้าถุง ผ้าถุงสีฟ้า ลายสวยไหม ที่มารับชมนะจ๊ะ สวัสดี ทักทายยามเช้าเด้อ วันนี้จะตัดผ้าถุง ผ้าถุงสีฟ้า ลายสวยไหม 5 เข้ามาอีกครึ่งนิ้ว เป็นนิ้ว ขั้นแรก เส้นเอว ขั้นแรก เส้นเอว 9.5 นี่คือไม้บรรทัดตีเส้นสะโพก ก็จะแบ่งสะโพกบนสะโพกล่าง สะโพกบนห่างจากเอว 10 เซน สะโพกล่างห่างจาก ขั้นแรก เส้นเอว เท่ากับ 8 8 บวกอีก 1 9.5 นี่คือไม้บรรทัดตีเส้นสะโพก นี่คือเส้นหลังของผ้าถุง เส้นหลัง แล้วผ้าถุง ชอกหาย เสร็จแล้วก็ จุดประกอบ เอว 20 เซน ขีดเส้น 9.5 นี่คือไม้บรรทัดตีเส้นสะโพก ขั้นแรก เส้นเอว ที่มารับชมนะจ๊ะ สวัสดี สวัสดีพี่น้อง นี่คืองานประจำของเรายามเช้า เข้ามาอีกครึ่งนิ้ว อันนี้ นี่ตีลงมา 2 นิ้วก่อน แล้วก็ตีลงมานี่ เส้นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ 9.5 นี่คือไม้บรรทัดตีเส้นสะโพก สอยจะง่าย ง่ายต่อการใช้สอย เราก็เลยเอาคล้องคอเอาไว้ นิ้วเป็น 9 สะโพกล่าง 9.1 สะโพกล่างลูกค้าเท่าไหร่ สั่งที่มารับชมนะจ๊ะ สวัสดีผ้าถุง ช็อกหาย เสร็จแล้วก็ อุปกรณ์ของฉันหายไปไหน ที่มารับชมนะจ๊ะ สวัสดี ก็จะแบ่งสะโพกบนสะโพกล่าง สะโพกบนห่างจากเอว 10 เซน สะโพกล่างห่างจากเส้นไป แล้วก็มาหาเอว เอว 32 หาร 4 นี่คือวาดเอาไว้ละ สีไม่ค่อยชัดมองไม่เห็น ดูลายผ้าไปก่อน ลายผ้าสวยๆ แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปจ้ะ ขอบคุณที่มารับชมนะจ๊ะ สวัสดีผ้าถุง ช็อกหาย เสร็จแล้วก็ อุปกรณ์วัดลงมา แล้วก็ตีเส้นไปหาชายเลย ตีเส้นจากเส้นเนี่ย แล้วก็ต้องมานี้ก่อน ยาวสัก 12 ขีดเส้น ก็ตีเส้น ทำไปหายไป อุปกรณ์ก็มาไม่ครบ ยาวสัก 12 ขีดเส้น ก็ตีเส้น ก็จะแบ่งสะโพกบนสะโพกล่าง สะโพกบนห่างจากเอว 10 เซน สะโพกล่างห่างจาก สอยจะง่าย ง่ายต่อการใช้สอย เราก็เลยเอาคล้องคอเอาไว้ นี่ตีลงมา2 นิ้วก่อน แล้วก็ตีลงมานี่ เส้นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วก็จะแบ่งสะโพกบนสะโพกล่าง สะโพกบนห่างจากเอว10 เซน สะโพกล่างห่างจาก ทำไปหายไป อุปกรณ์ก็มาไม่ครบ แล้วก็จะแบ่งสะโพกบนสะโพกล่าง สะโพกบนห่างจากเอว10 เซน สะโพกล่างห่างจาก สวัสดีพี่น้อง นี่คืองานประจำของเรายามเช้า ทำไปหายไป อุปกรณ์ก็มาไม่ครบ เส้นไป แล้วก็มาหาเอว เอว32หาร4วัดลงมา2 นิ้ว อันนี้ก็วัดเท่าสะโพกตรงชาย 9.5 ทำไปหายไป อุปกรณ์ก็มาไม่ครบ สวัสดีพี่น้อง นี่คืองานประจำของเรายามเช้า นิ้วเป็น9สะโพกล่าง 9.1 สะโพกล่างลูกค้าเท่าไหร่สักเส้นไป แล้วก็มาหาเอว เอว32หาร4เส้นไป แล้วก็มาหาเอว เอว32หาร4ผ้าถุงป้ายทำผ้าถุงเส้นไป แล้วก็มาหาเอว เอว32หาร4เอาไปวางไว้ไหนแล้ว นี่คือทำไมถึงว่าเอาสายวัดของคอ เพราะการจับใช้ นี่คือเส้นหลังของผ้าถุง เส้นหลังเท่ากับ8 8บวกอีก1วัดลงมา2 นิ้ว อันนี้ก็วัดเท่าสะโพกตรงชาย 9.5 ขั้นแรก เส้นเอว ผ้าถุง ชอกหาย เสร็จแล้วก็ จุดประกอบ วัดลงมา2 นิ้ว อันนี้ก็วัดเท่าสะโพกตรงชาย 9.5 เข้ามาอีกครึ่งนิ้ว อันนี้นี่ คือวาดเอาไว้ละ สีไม่ค่อยชัดมองไม่เห็น ดูลายผ้าไปก่อน ลายผ้าสวยๆ แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปจ้ะ ขอบคุณก็ทำจีบ จีบกึ่งกลาง จากนี้3 1 นิ้วยาว ยาวสัก12ขีดเส้น ก็ตีเส้น สวัสดีพี่น้อง นี่คืองานประจำ ของเรายามเช้า